ไม่ผมอยู่ค่ายทหารตรงไหนของค่ายทหารเมื่อกี้
ไอ้ร้านจอดรถไอ้สปอร์ตอะ
จีเล็กจีเล็กจีเล็ก
หลังลงจีเล็กอะหลังลงจีเล็ก
มาปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อนปั๊มช่วยไปก่อน
กูว่าไม่ต้องมีคนแอบมาหยิบบูไอ้บังมึงเอาปะ
ลงรถหมดแล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องมีคนแอบมาหยิบบูปะมึงมาหยิบบูเสร็จแล้วหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
รอดูรอดูรอดูเดี๋ยวดูสถานการณ์แล้วถ้ามีคนขับออกเดี๋ยวกูออกเลย เฮ้ยได้บอลเราหายไปอีกแล้วด้วย
บินตายนะมันบินอยู่
ไม่พี่เจนตอนนี้มันได้ขึ้นรถนะพวกผมกำลัง
มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้มันไม่ได้รอ
ไม่ต้องลงไม้ไม่ต้องลงไม้ใจเย็นใจเย็น
โฟกัสให้บินไว้โฟกัสให้บินไว้มันไม่บินออกโฟกัสให้บินไว้
มันไปไหนไม่ได้มันอุ้มอยู่มันอุ้มอยู่ไอ้บินอะมองอยู่
เดี๋ยวกูยิงให้แล้วมึงลงไปชุบบินนะ
ต้องออกไงก็บังรถออกอยู่นี่ไง
มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย มาดิมาดิ ปืนมันล้มปืนมันล้มปืนมันล้ม ปืนมันล้ม
มา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ปืนมันล้มปืนมันล้มมีปืนนะไม่มีปืนนะมีปืนนะกูโฟกัสบินให้
ไอ้ตัวตบถือศพไปบินอยู่กลางดงอยู่กลางดง เข้าไปช่วยเพื่อนไป
โฟกัสปืนหน่อย
ไอ้มึงเฮียอะไรควาย21อะไร
โง่โง่เฮียโง่นักโง่โง่ แก๊งขยะ ไอ้เฮียกลัวแพ้จัดไอ้เฮียกลัวแพ้จัด กลัวแพ้จัดกลัวแพ้จัด
ทำเฮียอะไรสัตว์
กลัวแพ้จัดไอ้เหี้ยกลัวแพ้จัด
เฮียแกขยะมึงจะลองเฮียอะไรอีกมึงจะลองเฮียอะไรอีกเฮียขยะ
เฮียโจ ยิงแล้วคุณยิงแล้วเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวให้
ชุบเพื่อนหน่อยมาชุบเพื่อนหน่อยบินหน้า
ชุบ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 ช่วยอยู่ ยิงให้ยิงให้นุกนุก นุกรอเล่นนุก ล้มล้มนุก เดี๋ยวให้เรื่อง เดี๋ยวให้ เบรกอีกเบรกอีกเบรกแล้วเบรกแล้วแล้วฆ่ามัน ไปไหนไอสัตว์ส้นตีน มึงจะหนีไปไหนไอสัตว์ ยิงแล้ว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 เพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้วเพื่อนกูยิงแล้ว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  กดให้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 โฟกัสอยู่ สวยแบน ล้ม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 ไปที่ล้ม ล้มล้มมันชุบ100%ชุบ100%ไอ้ที่นี่ชุบ100%
หยิบศพติดมือเอาศพออกมาศพออกมาเพื่อน
เข้าวอนด้วยเข้าวอนด้วย
ไอ้เหี้ยกะโหลกเพื่อน
อ้าวแพ้แล้วเร็ววิ่งหนีเร็ววิ่งหนีเร็วศิลาวิ่งเร็วลูกศิลาศิลาวิ่งเร็วลูก บอลกูคนหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่คนหนึ่งเฮ้ย
ไม่ไอ้เหี้ยตัวบักไอ้เหี้ยปากซิ่งตัวบัก
ดูเล่นอะไรตัวมึงบักเปล่า
นี่มาเนี่ย
เรื่องของมึงดิสัตว์มึงก็ออกดิควาย
เฮ้ยนี่หมดหนทางต้องเล่นตัวผักเล่นแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยหมดหนทางอะไรแล้วเหรอวะ
จะร้องเหี้ยอะไรวะสัตว์ได้ไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแค่ขยะมึงจะร้องเหี้ยอะไรอีกวะไอ้สัตว์
สวย สวยเป๊ะ
เมื่อกี้พี่โดนตำรวจไล่เละเลยสัตว์แล้วรถขึ้น
ยิงให้เพื่อนเอาไม้ตีได้ปะเอาไม้ตีได้ปะยิงให้แล้ว ตัวนี้มันเข้ามาตัวนี้มันเข้ามา
พี่บังอยู่วอลไหมพี่ อยู่พี่บังห่อแล้วขึ้นรถตำรวจกับผมได้พี่
ไอ้เหี้ยแต่ละตัว
หมดหนทางแล้วไอ้เหี้ยหมดหนทางแล้วทุกวิถีทางแล้วเว้ย หมดหนทางแล้วทุกวิถีทางแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมไม่ลงวะ
มันตายแล้วนี่
เอ้ามันตายวะ
มันโดนปากฉลามแดงผมเลย
ชี้ไอพรฮาคิเหรอ
สักคนก่อน
เฮ้ยเราในวอลเราหายไปไหนวะ ตอนแรกเรามี21นะเว้ย
เช็คดีๆนะพี่เช็คดีๆนะ หลัง barrier มี
เอาลงพักโอเค
หลัง barrier หลัง barrier ตรงรถกลัวตรงกลัว
ไม่ศพเหลือบานเลยศพเหลือบานเลยศพเหลือบานเลย
หลัง barrier สามศพ
ไอ้บางไปขึ้นรถตำรวจกับก๊อตเลยเพื่อน
ไม่ได้เอาห่อมาว่ะ มีห่อป่ะมึงพกห่อน้องไม่เอาห่อที่ตู้นะพี่
ใครเอาห่อมาก็ไปห่อเลยใครยังไม่เอาห่อมารีบไปที่ตู้แล้วก็ห่อดีกว่ามั้ง
เมื่อตำรวจเยอะพี่อย่ามา
เพราะกูว่าถ้ามึงไปหมดเนี้ยมึงโดนตำรวจจับด้วยเลเบลอ่ะมันมีตำรวจวนอยู่เรื่อยๆเลย
รถกูไปอ่ะ
ศพเหลือสองศพ ศพเหลือสองศพ
เหลือสามศพเนี่ย
จอนติดไปก็มึงก่อนจอนเฮ้ยใครขับรถไอ้จอนไปอ่ะ
ขับรถกูไป
เฮ้ยใครขับรถจอนไปเฮ้ย
404 709พี่บัง
โอ้ยเฮียไอ้ศพเหลือห้าศพว่ะเพื่อนศพเหลือห้าศพ
ศพเหลือเยอะนะ
ห้าศพห้าศพ
อีกนะเว้ย5 นาทีนะ จะไม่ทัน
ไอ้กูต้องอุ้มด้วยนะทางเงี้ยมันไม่พอ
พวกเราป่ะพี่
ต้องอุ้มทุกคนแล้วมันไม่พอ
อย่าลืมพี่คาบุกินะอย่าลืมคาบุกินะ
คาบุกิยังไม่เข้ามามันเหลือศพอีกด้วยอ่ะมันไม่พอเว้ยมันเยอะเกินไปแล้ว
ฆ่าไอ้สัตว์คาบุกิก่อนแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
น้อยกว่า
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ไอ้ปากติ้งอ่ะ โดนไล่เมืองบนพี่โดนไล่เมืองบนครับ
เฮียเดี๋ยวกูว่าต้องแบ่งไปห่อว่ะ
เพื่อนอุ้มอยู่อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูแบ่งไปห่อก่อนนะ
ก่อนก็ได้นะ
ไปห่อก่อนนะ
รัดเข็มขัด
แหกกูได้ไปสองหนึ่งอ่ะ
ไม่พี่ปล้นทิ้งไปเลยก็ได้นะพี่ถ้าไม่พอไม่เป็นไรพี่
โอเคโอเคโอเคไม่ก็ปล้นทิ้งสองเคสไงปล้นทิ้งสองเคสไง
อยู่คุกพี่
รอรอบนึงรอรอบนึง
น่าจะ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ใจก็ได้พี่เผื่อหลอทัน
เอางี้เอางี้เอางี้
ตรงนี้สามศพไม่พอ
บิลลี่ช่วยได้ใช่ปะ
สามศพเข้าไม่ได้
เฮ้ยแก๊งอื่นเขาอุ้มอยู่นะแก๊งอื่นเขาอุ้มอยู่นะ
กูก็เรียกตำรวจนะตรงเนี้ยสามศพมันอุ้มไม่พอแล้วอ่ะ เอาไงเพื่อน
ปล้นเลยจอนปล้นเลยปล้นเลยพวกเหี้ยนี่มีถุงห่อจอนพวกเหี้ยนี่มีถุงห่อจอนอย่ามากก็ห่อทิ้งแล้วก็โยนแถวๆนี้ไปเลย
เออไปใกล้นั่นน่ะพี่
ห่อแล้วโยนทิ้งแม่งไว้นี่เลยเออ
แล้วก็ปล้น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 อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ปล้นที่เลเวลได้ป่ะพี่
สามรวจอ่ะ
ตกแม่งเรื่อยๆ
ปล้นเช็คที่เลเวลได้ป่ะพี่เผื่อมันไม่มีบู
ไปเลยเช็คไปเลย
กูห่อแล้วจอนเนี่ยศพมันอะศพมันมีในตัวมันอะ
มีแค่บางตัวเพื่อนเอาไปทิ้ง
แก๊งตีตำรวจด้วยแก๊งเซฟอะตีตำรวจรัวๆเลย
ตัวนี้มีเงินแดงด้วย
โดนไล่
จอนลองปิดช่องนะมึง เฮ้ยมันมีตัวปืนด้วยเว้ยมีตัวปืนอยู่นี่ด้วยนะเว้ย
10 วิ10 วิเพื่อน10 วิไป2.0ครับ3 คัน อยู่ผม
พี่ที่ผมโทรศัพท์10 เครื่องพี่ใครไม่มีโทรศัพท์บอกผมนะ
ไฟตัวด้วยเนี่ย
ก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไฟเมื่อกี้มันได้ยิงพี่เพราะตอนที่ผมเช็คมันกระสุนมันเหมือนจะหมดนะ
ยิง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  100% ยิงครับยิงยิงยิงแต่มันโดนโฟกัสมาเลยไม่ได้เล่น ไอ้จอนยืนมาจอน จอนมาจอน
ตายมันเล่นไม่ได้
มันต้องตายพี่ตัวบั๊กอะมันต้องโดนมันต้องตายพี่มันต้อง
บอกมาเลยบอกมาด้วยไอ้เหี้ย
มามอบนี่
มึงจะกล้าวิ่งอีกเหรอไอ้เหี้ยตัวบั๊กเล่นมึงจะกล้าวิ่งเหรอกูถามจริงกูถามจริงเอ้าเอ้าเอ้า
อะไร
เอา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 ไอ้เหี้ยอยากชนะจัด ไอ้เหี้ยอยากชนะจัด
ก่อนเลยตัวหน้า บัฟไปตัวบัฟไปวิ่งเล่นไป
มันบอกมันจะเล่นต่อมันจะเล่นมันจะเล่นไอ้ควายขยะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยส้นตีนตัวบั๊กสักอยากเล่นสะถุนหนีอ่ะ
ตายไปแล้วพี่ ตัวมันตายไปแล้วพี่
เหี้ยแพ้ไฟก็
มันจะเล่นก็มันจะเล่นก็มันบอกมันจะเล่นน่ะมันบอกมันยังไม่ตาย
มันยังไม่ออกเพื่อนมันยังไม่ออกมันยังกลัวตัวไอ้ตัวที่ออก
ผมก็จะเอาอย่างเลเวล
ครับ
ตายไปแล้วนะพี่มันโดนอนิเมะไปแล้วนะพี่
ก็มันพูดเองว่ามันจะไม่ตายมันจะเล่นตัวไม่ตาย
ถามนายกเลยถ้างั้นนะมึงถามนายกเลยถ้ามันจะเล่นก็เอาไปไปเหี้ย
พูดเอง
รัดเข็มขัด
ไอ้หลอ
จอนปล่อยสัตว์แล้วยังจอนปล่อยสัตว์แล้วยังจอน
ยังไม่ได้ปล้นนะ
ปล้นยังจอนปล้นยัง
กลัวตกมันทิ้งเพื่อน มึงปล้นไปก่อนกลัวตกมันทิ้ง
เออแบบกูมีถุงในตัวมัน
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
หลอหลอสาวไหนหลอหลอสาวไหน
จอนเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเออไปหาที่ทิ้งเลยเพื่อนเอาไปหาที่ทิ้งเลย
แวนตำรวจตามมึงอยู่แวน
กระจอกชิบหายแกงเฮียนี่
แม่งดิเหี้ย
มันตายยังมันตายยังอ่ะ
ตายแล้วแทงตายแล้วอยู่สนามบิน
ขยะสัตว์
เดี๋ยวไอ้ส่งให้แวนไปไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
โดนไล่นะ
จัด
โดนมาโดนมาหลอโดนมาโดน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 
รัดเข็มขัด
ให้ปากดีทำรถตำรวจได้นะไอ้สัตว์
เราขึ้นรถหมดเลยพี่ใครช่วยมารถจะพังรถจะพังนะคุณใหญ่
นี่นะมีอุ้มกันหมดตอนนี้อุ้มกันหมดจอนตอนนี้เอ้ย
คนหมดตอนนี้คนหมดบอกก่อนนะแจ้งก่อนเดี๋ยวบอกก่อนนะ
อีกอย่างให้
เยอะคนปั่น
พลาดวันนั้นหนึ่งว่ะโทนี่มันพุ่งไปแล้ว วนกลับหาพี่ได้ทีหนึ่งปะล่ะ
อะไรจอนสุดแล้วเดินอยู่คอหลุด
ยางแตกโทนี่
แม่งเลย แต่แม่งทนไม่ไหวอ่ะ
มันแตกไปยางนะโทนี่ไอ้รถฮัมไอ้ฮัมเมอร์
ไหม
ตัวเฮียอะไรเฮียหน้ากากกันอะ
พ่อกูหมดด้วยอ่ะในตู้อ่ะ
จอรอกู20กูมาหาจอกูมาหา20ไม่ต้องพุ่งไปเลยกูยังไม่ห่อเหมือนกันเดี๋ยวกูจัดการกันเอง
พี่ศพเหลือไหมผมจะเอาศพให้หรอศพเหลือไหม
ศพเหลือครับศพเหลือศพที่ไฟเลยครับห่อไปแล้วห่อให้หมดแล้ว อยู่ตรงที่ไฟเลยครับ ไอ้จอล้อม1 2 0กูมาแล้วเพื่อนล้อมหนึ่งกูมาแล้ว
ตอนนี้กูอยู่ค่ายทหารอุ้มมันออกมาแล้วนะ
ศพที่จอนะ
อยู่ที่กูพวกอะไรเหี้ยหน้ากากเนี่ย
พี่เอาศพที่ได้หรอแล้ว แล้วศพไม่ได้ไปให้นี่ดิชื่ออะไรวะเพราะที่กูต้องกลับไปเอาศพเหลือ
ไอ้หล่อหลอมาศพพี่ไม่ได้ละพี่ไปรอแหกคุกให้ง่ายกว่าปะ
ได้นะถ้างั้นน่ะ
ดีกว่าไหมแล้วหล่อมาอุ้มมาไหม
ได้ให้เราไว้
หล่อมีศพยังพี่มีศพให้เอาไหม
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
อยู่บนตึกพี่พี่ขึ้นมา เอาไปกี่ศพอ่ะ
รถลงไม่ได้อีกรถบัส
โอ้ยเฮียถุงห่อกูหมดแล้วเนี่ยบัดซบ
ตำรวจจะบ้ากลัวศพมันมาวิ่งกูต้องไปตำรวจเพื่อนรถ
เขาใครโดนไล่ปะเขา
มี
โดนไล่อยู่พี่
มึงไปจัดการรถ
นะแถว2.0นะแถว2.0ตำรวจวนเยอะนะ
ไม่แต่พี่ยังไม่ได้ห่อไงพี่ยังไม่ได้ห่อเลย
ใช่ใช่หมายถึงว่าตอนออกระวังไอ้นี่นะ
จอล้อมนึงกูต้องซื้อถุงห่อเพิ่มให้ล้อมนึง
โจฟังกูทำดีๆทำมึงพยายาม
ขอเงินหน่อยพี่
มันจะตามมึงง่ายเว้ย
ขอเงินหน่อยพี่พี่ก๊อต
บอกเท่าไหร่
มันมาด้วยตัวหนึ่งเหรอ
หนึ่งก็ได้พี่
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกมา
500
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เฉินโอนได้หน่อยพี่ผมขับรถอยู่
เอาอะไรจะเอาอะไรจะเอาอะไรไอ้ดุกเอาอะไรเป๋า
เงินให้พี่ดุกหน่อยพี่
กระเป๋า500พี่กระเป๋า500
เฉินตำรวจมาว่ะ
โอนแล้ว
มันจะเอาศพ
เท่าที่ได้จอเท่าที่ได้เท่าที่ได้ถ้าต้องปล่อยก็ต้องปล่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจับมันที่นี่ใหม่เออ